เจริญในธรรม มายัง ผู้ที่สนใจในธรรมทั้งหลาย รวมทั้งผู้ที่กำลังแสวงหาความจริงทั้งหลาย วันนี้จะได้พูดถึงจะได้บรรยายถึงเรื่อง ความเห็นผิดความเห็นถูกหรือว่า สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิแปลว่าความเห็นถูก มิจฉาทิฏฐิแปลว่าความเห็นผิดนะเพราะว่า อาตมาสอนเรื่อง จิต เป็นอนัตตาสุญญตาเนี่ยนะ ไม่ยอมรับเรื่องจิตเป็นอัตตาเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย อาตมาจะถูกโจมตีอยู่เรื่อยนะ เมื่อก่อนอาตมาเคยไปเผยแพร่ที่ <laughs> เข้าไปยังเว็บไอ้พันทิปอ่ะ เว็บพันทิปแล้วก็ไป เผยแพร่เนี่ยคำสอนแบบเนี้ย คำสอนว่าจิตเป็นอนัตตาสุญญตาเนี่ยไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยถูกโจมตีอยู่เรื่อย เขาจะโจมตีว่าอาตมาเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิคือมีความเห็นผิดนะ ดังนั้น อาตมาจะ ถ้าใครสนใจจะไปดูก็ได้นะในเว็บพันทิปนะ ในเว็บพันทิปห้องศาสนานะ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าอาตมา ถูกบล็อกไปแล้ว ถูกปิด ถูกระงับการใช้งานไปแล้ว ลองไป search ในพันทิปนะ เตชะปัญโญภิกขุจะเจอ ข้อเขียนบทความอะไรต่างๆที่อาตมาไปโต้แย้งไปเผยแพร่อยู่เนี่ย ของเก่าๆยังพอมีอยู่มันยังไม่ถูกลบหรอก วันนี้จะได้มาพูดถึงเรื่องความเห็นผิด ที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้มันเป็นยังไงนะ ความเห็นผิดมีอะไรบ้าง แล้วก็ความเห็นที่ถูกต้องมันเป็นยังไง เอาเรามาทำความเข้าใจกับคำว่าความเห็นก่อนความเห็นคืออะไร ความเห็นมันก็คือความเข้าใจนะความเข้าใจ ความเข้าใจนะ แล้วความเข้าใจเนี่ยคือเราเข้าใจว่าอะไรเราไตร่ตรองด้วยเหตุด้วยผลแล้วเราเข้าใจอย่างนี้เราเข้าใจอย่างนี้นั่นแหละคือความเห็นนั่นแหละ ความเข้าใจแล้วมันจะนำไปสู่ความเชื่อด้วยนะ ความเชื่อ เชื่อแล้วมันยังไม่พอ <laughs> มันยังยึดมั่นอีกนะยึดมั่นในความเชื่ออีก ยึดมั่นในความเห็นหรือความเข้าใจอีก เมื่อเชื่อยึดมั่นแล้วมันก็เอาไปปฏิบัติอีกด้วย ปฏิบัติตามไปที่เรายึดถือไว้นั่นแหละนี่แหละนี่คือความเห็นแหละ คราวนี้ความเห็นมันมีสองอย่างแยกว่ามันมีความเห็นผิด กับความเห็นถูก คือความเห็นทางโลกเนี่ยอันนี้เราไม่กล่าวถึงนะเขาจะเห็นเรื่องอะไรกันต่างๆนั่นนะ ทางวิชาการทางเศรษฐศาสตร์ทางสังคมอะไรแต่นี้จะพูดความเห็น ในเรื่องของชีวิตในทางศาสนาเนี่ย มันจะแยกเป็นสองอย่างคือความเห็นผิดกับความเห็นถูก ความเห็นผิดคืออะไรเขาเรียกมิจฉาทิฏฐิทิฏฐิแปลว่า ความเห็นนะมิจฉาแปลว่าผิด นะผิด มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดเนี่ย คืออะไรมันคือความเข้าใจผิดจากความเป็นจริง ของธรรมชาติ คือธรรมชาติมันมีความจริงอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่า เราไปมีความเห็นหรือความเข้าใจที่ผิดจากความเป็นจริงของธรรมชาติเนี่ยนะ เมื่อมีความเห็นผิดแล้วมันจะเป็นยังไงล่ะก็แน่นอนว่ามันจะทำให้เกิดการปฏิบัติที่ผิดนะพูดผิดทำผิดคิดผิดนะ เมื่อเกิดการ พูดผิดคิดผิดทำผิดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดผลเสียแหละ เกิดผลเลวร้ายขึ้นแหละ ซึ่งสรุปแล้วมันก็จะทำให้เกิดความทุกข์ทางจิตใจนะ เกิดความทุกข์ทางจิตใจ เพราะมันคิดผิด แล้วก็การความเดือดร้อนทางกายเพราะว่ามันคิดผิดเนี่ยมันก็จะเกิดการพูดผิดแล้วก็ การกระทำทางร่างกายผิดออกมามันก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนทางร่างกาย และไอ้ความเห็นผิดเนี่ย มันมาจากไหน มันเป็นธรรมชาตินะที่ติดมากับจิตเราเนี่ย มันจะมีความเห็นผิดอันใหญ่หลวงเลยแหละอันยิ่งใหญ่เลยแหละคือความเห็นผิดว่า <laughs> คือความเข้าใจผิดว่าเนี่ยจิตเนี่ยคือตัวเรานะเป็นตัวตนของเราเนี่ย มันเป็นธรรมชาติมันเป็นสัญชาตญาณของจิต ถ้าใครเคยศึกษาเรื่องอวิชชามาแล้วจะเข้าใจอ๋อจิตที่เกิดมาเนี่ยมันจะมีอวิชชาคือความไม่รู้ความจริงของธรรมชาติอย่างถูกต้องเนี่ย ติดมาด้วยเนี่ยนะไอ้ความอวิชชาตัวเนี้ยมันครอบงำจิตมันทำให้เกิดความเห็นผิดขึ้นมา โดยเราไม่รู้ตัว เราคิดว่าเรามีความเห็นถูกแล้วที่จริงเปล่ามันเป็นความเห็นผิด นะแล้วที่สำคัญมันยังมาจากคำสอนของศาสนา ที่บางศาสนานะที่สอนว่า สอนให้เราเกิดความเห็นผิดโดย เราไม่รู้ตัวแล้วเราก็เชื่อตามศาสนา เดี๋ยวจะอธิบายในทีหลังว่ามันมาเป็นความเห็นผิดอะไรและมาจากศาสนาอะไรเอาต่อไปเป็นสัมมาทิฏฐิ สัมมาแปลว่าถูกต้องหรือว่าชอบ สัมมาทิฏฐิมันแปลว่าความเห็นถูก คือถูกมันถูกต้องนะตรงตามความเป็นจริง คือความจริงมันเป็นยังไงเนี่ยแล้วเราก็มีสัมมาทิฏฐิหรือเรามีความเห็นที่ถูกต้อง ตรงกับความจริงเนี่ยเขาเรียกสัมมาทิฏฐิ เมื่อมีความเห็นถูกมันก็แน่นอนละความเห็นถูกมันจัดเป็นปัญญานะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยคิดถูก พูดถูกทำถูก นะ เมื่อคิดถูกมันก็ไม่มีความทุกข์ทางใจเลยมันก็มีความสุขทางใจได้เพราะเรา คิดถูก แล้วก็ไม่เดือดร้อนทางกายเพราะเราพูดถูกทำถูกเนี่ยมันก็ไม่เดือดร้อนไม่มีความเดือดร้อน ทางร่างกาย ได้ ไอ้ความเห็นถูกเนี่ยมาจากไหน โอ้มันต้องมาจากผู้รู้นะหรือผู้มีปัญญามาสอนนะปกติเราจะไม่เกิดความเห็นถูกขึ้นมาง่ายๆหรอก มนุษย์เราเดือดร้อนทุกวันนี้เพราะว่าไม่ได้รับคำสั่งสอนของผู้รู้หรือผู้มีปัญญานะมันถึงได้ถูกมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดครอบงำเราจึงได้เดือดร้อนกันอยู่ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านั่นแหละ นะมาสร้างมาสอนให้เรามีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูก ซึ่งความเห็นถูกเนี่ยมันก็คืออะไรล่ะมันก็คือ หัวใจของปัญญานั่นเองมันก็คือปัญญานั่นเอง เราจะมาสรุปกันนี่ว่าไอ้ความเห็นผิดเนี่ย มันมีกี่อย่าง ความเห็นผิดเนี่ยมีอยู่สองอย่างนะ มันแยกเป็นสองอย่าง อย่างแรกเขาเรียกสัตตทิฏฐิ คือความเห็นว่ามีการสืบต่อ ชื่อมันเป็นสัตตทิฏฐินะแต่ว่าความหมายจริงก็คือความเห็นผิดว่ามีอัตตานั่นเอง ที่เราศึกษากันมาแล้วนะอัตตาตัวตนอมตะเที่ยงแท้ถาวรเนี่ย สรุปแล้วมันก็คือความเข้าใจว่าจิตเราเนี่ยเป็นอัตตาหรือเป็นตัวตนที่แท้จริง แล้วมันสามารถออกจากร่างกายที่เกิดไปเกิดใหม่ได้ นะนั่นแหละความเข้าใจผิดว่ามีจิตเป็นอัตตาเนี่ยแหละมันทำให้เกิดความเชื่อเรื่องกรรม เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องดีเรื่องชั่วชนิดข้ามภพข้ามชาตินะ ต้องเน้นว่าเป็นชนิดข้ามภพข้ามชาติ หรือว่าเรื่องนรกใต้ดินสวรรค์บนฟ้า หรือว่าเทวดานางฟ้าพระพรหมพระอินทร์พระอิศวรอะไรต่างๆนั่นแหละ สิ่งลึกลับพวกสิ่งลึกลับอะไรต่างๆนั่นแหละ มันเป็นจัดเป็นพวกสัตตทิฏฐิ คือความเข้าใจว่ามันมีสิ่งที่เป็นอัตตา เป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ซึ่งมันเป็นคำสอนของศาสนาพราหมณ์นะไอ้เรื่องพวกนี้นะ ของศาสนาพราหมณ์นะเรื่องเทวดานางฟ้าพระอินทร์พระพรหมเรื่องกรรมชนิดกรรมภพข้ามชาติเนี่ย แล้วมันก็ได้ปลอมปนเข้ามาอยู่ในพุทธศาสนาของเรามานมนานแล้วจนชาวพุทธ ไม่รู้ตัว นะไม่รู้ตัวเพราะว่ามันเป็นความมันเป็นคำสอนที่เข้าใจง่ายนะคำสอนเรื่องอัตตาเนี่ยเข้าใจง่ายแล้วก็คนก็ยอมรับเชื่อถือกันมันก็เลย แต่คำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แต่ว่ามันคนเข้าใจยาก เราเข้าใจไปนะว่าตอนเนี้ยเรามี สัตตทิฏฐิคือความเห็นผิดว่าจิต เป็นอัตตาเนี่ยอยู่ในคำสอนของพุทธศาสนาในระดับศีลธรรม ไอ้คำสอนที่เรื่อง สัตตทิฏฐินี่นะ มันก็มีผลดีนะมันทำให้คน กลัวตกนรกแล้วอยากทำดีอยากขึ้นสวรรค์เนี่ยทำให้คนไม่ทำชั่วอยากทำความดีเนี่ย มันก็มีส่วนมันมีส่วนดีอยู่บ้างนะ มันมีส่วนดีอยู่บ้างแต่เขาเอาไว้สอนสำหรับคน ที่มันสติปัญญาน้อยที่ยังไม่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะเช่นชาวบ้านทั่วไปหรือเด็กหรือว่าคนป่าคนดงอะไรเนี่ย ซึ่งมันก็มีส่วนดีนะมันจัดว่ามีส่วนดีนะจึงจัด ทำเพราะมันทำให้สังคมสงบสุขได้เพราะว่าคนไม่ทำชั่วทำความดีเนี่ยถ้าเขามีศรัทธามีความเชื่อมากเลย เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงยอมรับเอานะยอมรับเหมือนกันว่ามันก็มีส่วนดีนะมีส่วนดีแต่จัดเอาไว้เป็นคำสอนระดับศีลธรรมระดับพื้นฐานเท่านั้นเองไม่ใช่ระดับสูงจำไว้อย่างนี้มันเป็นพุทธศาสนา รับเอาไว้เหมือนกันนะว่ามันก็เป็นส่วนดีเพราะมันทำให้คน ละชั่วทำดีได้เหมือนกัน แต่มันไม่สอนให้คนฉลาดเท่านั้นเอง นะเอาอีกอันนึงคืออุเฉททิฏฐิอุเฉททิฏฐิเนี่ยมันตรงข้ามกับสัตตตทิฏฐินะเป็นความเห็นผิดเหมือนกัน มันเป็นความเห็นผิดที่ตรงข้ามกันมันเป็นความเห็นว่ามันขาดศูนย์เลยล่ะขาดศูนย์หมายถึงว่าไม่มีอะไรเลยไม่มีการสืบต่อ ไม่มีอัตตาตัวตนใดๆทั้งสิ้นไม่มีชาติก่อนชาติหน้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา นะผู้ที่ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติจนบริสุทธิ์หลุดพ้นจากความทุกข์ก็ไม่มีหรอกพระอริยบุคคลอะไรไม่มีหรอกเนี่ยเป็นความเห็นว่าขาดศูนย์ แล้วมันเป็นความเห็นว่าบุญบาปดีชั่วไม่มีผลอีกด้วยนะ ทำบุญทำบาปทำดีทำชั่วไม่มีผล สัตตทิฏฐิยังเชื่อว่ามีผลนะแต่ไปรับผลไม่ใช่เอาในชาติหน้า แต่อุเฉททิฏฐินะร้ายแรงกว่า เห็นว่าไม่มี บุญบาปดีชั่ว เดี๋ยวคนพวกนี้จะแสวงหาความสุขไปวันๆโดยไม่สนใจว่ามันจะผิดหรือถูกเพราะเชื่อว่าไม่ต้องรับผลไง เชื่อว่าฆ่าคนแล้วไม่ต้องรับผล นะทำดีแล้วไม่มีผลไม่ทำหรอก ทำชั่วไปลักขโมยจี้ปล้นก็ คิดว่าเชื่อว่าไม่มีผลเนี่ย มันทำให้สังคมเดือดร้อนนะ เพราะฉะนั้นไออุเฉททิฏฐิเนี่ย มันมีโทษมากนะมีโทษมากสัตตทิฏฐิยังจะดีสักกว่า เอานะสรุปแล้วนะความไม่ผิดมีสองประการนี่แหละคือเห็นว่า มีการสืบต่อเป็นอัตตาที่แท้ถาวรอีกพวกหนึ่งอุเฉททิฏฐิคือเห็นว่าขาดศูนย์เลยในพวกนี้เขาเรียกนิรัตตานะเห็นว่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยฆ่าคนก็ไม่มีผลไม่มีบาปไม่มีกรรมอะไรทั้งนั้นน่ะ นี่เนี่ย มันเป็นความเห็นผิด ทั้งสองอย่างแหละ แล้วความเห็นที่ถูกต้องเป็นไงอ้าวเรามาดูดิ <laughs> ความเห็น ที่ถูกต้องเนี่ยนะเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ย มันไม่สุดโต่งไปทั้งสองทางนะไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งไม่เป็นสัตตทิฏฐิแล้วก็ไม่เป็นอุเฉททิฏฐิ คือมันเป็นความเห็นว่าหรือความเข้าใจว่าจิตใจของเราเนี่ย มันเป็นอนัตตาคือไม่ใช่อัตตาคือมันก็มีตัวตนเหมือนกันนะคำว่าอนัตตาเนี่ย มันแปลว่าไม่ใช่อัตตาแต่มันเป็นตัวตนชั่วคราวนะชั่วคราวแค่ชั่วคราวนะเข้าใจว่าชั่วคราวมันคือมันไม่ถาวรน่ะ นะมันไม่เป็นอมตะเหมือนกับไอ้ มันไม่เป็นอมตะชนิดว่าจะออกจากร่างกายไปเกิดใหม่ได้เหมือนสัสสตทิฏฐิ นะเป็นแค่ชั่วคราวสัตตทิฏฐิเนี่ยมันเป็นตัวตนถาวรเป็นอมตะ แต่อนัตตาเนี่ยมันเป็นตัวตนชั่วคราวนะ เพราะฉะนั้นมันไม่สุดโต่งไปทางนู้นแล้วมันก็ไม่ใช่สุดโต่งไปทางบอกว่า ไม่มีตัวตนใดเลยเหมือนอุเฉททิฏฐิ นี่เนี่ยเราต้องเข้าใจมันอยู่ตรงกลางในทางสายกลาง แยกให้ออกนะ และไอ้ตัวตนชั่วคราวเนี่ย มันทำดีมัน ก็มีดีนะมันก็ได้ผลดีความดีนั่นคือความสุขใจอิ่มใจนั่นแหละทำดีเมื่อไหร่จะสุขใจอิ่มใจเนี่ย นี่คือสัมมาทิฏฐินะทำชั่วมันก็ทุกข์ใจร้อนใจในปัจจุบันนะ คือมันรับในปัจจุบันมันไม่ใช่ไปรับเอาในชาติหน้าอย่างสัตตทิฏฐินะมันเกินไปสุดโต่งไปแต่นี่ สัมมาทิฏฐิเนี่ยคือความเห็นว่าทำดีสุขใจอิ่มใจในปัจจุบันนั่นเอง นะ ในขณะที่ทำนั่นแหละ ทำชั่วกับทุกข์ใจร้อนใจในปัจจุบันนั่นแหละ ไม่ต้องไปรับผลเอาในชาติหน้าอย่างสัตตทิฏฐิแล้วก็ไม่ใช่ไม่มีผลใดๆเลยอย่างอุเฉทิฏฐิอุเฉทิฏฐิเขาบอกไม่มีผลอะไรเลย แต่สัมมาทิฏฐิเขาบอกมีผลมีทำดีก็สุขใจในปัจจุบันนี่แหละ ทำชั่วก็ทุกข์ใจในปัจจุบันนี่แหละ นะแต่พ่อแม่ก็มีพระคุณด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่ยึดถือว่าไม่มีพ่อแม่นะ สัมมาทิฏฐิคือยึดถือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระราชาหรือว่า พระราชการอะไรที่เป็นคนดีเนี่ยทำประโยชน์แก่ต่อโลกเนี่ยเราถือว่ามีบุญคุณต่อเราทุกคนทุกคนในโลกเนี่ยนะที่ช่วยเหลือเราเนี่ย มีบุญคุณต่อเราทั้งนั้นแหละนะ เพราะฉะนั้น มันไม่สุดโต่งไปทาง ไม่มีบุญคุณหรือว่าอุเฉทิฏฐิเลยนะ และยังมีความเชื่อความเข้าใจด้วยว่าผู้ประพฤติ พรหมจรรย์จนบริสุทธิ์และหลุดพ้นจากความทุกข์เนี่ยมีจริงพระอรหันต์พระผู้ เป็นคนดีมีศีลธรรมหลุดพ้นเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยมีจริงนี่คือความเห็นถูกต้อง ของ ที่เป็นปัญญาของพุทธศาสนานะ และไอ้ ผลจากการมีสมาธิมันเป็นยังไง ผลอย่างแรกคือมันทำให้เราเป็นคนดีนะไม่ทำความชั่วอย่างมั่นคงเลยล่ะเกี่ยวกับเป็นคนดีอย่างถาวรเลยล่ะ เป็นคนดีด้วยสติปัญญา นะเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะทำแล้วได้รับผลจริงพิสูจน์ได้ ไม่ใช่ ผลดีจากการความเชื่อนะ เป็นคนดีตามความเชื่อนะมันเป็นความผลดี แบบสัตตทิฏฐิแต่นี่ผลดีจากการมีสมาธิเนี่ยมันทำให้เป็นคนดีอย่างมั่นคงด้วยนะ การมีสัมมาทิฏฐิเนี่ย มันทำให้เกิดดวงตาเห็นธรรมคือเกิดปัญญานะเกิดปัญญาดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันเนี่ยนะพระอริยบุคคลขั้นต้นเชียวนะ ใครทำจิตทำสมาธิให้เกิดขึ้น ในจิตใจได้นะ บรรลุเป็นโสดาบันเชียวนะเป็นชาวพุทธที่แท้จริงเชียวนะ ชาวพุทธที่ไม่แท้จริงชาวพุทธเทียมๆเนี่ย ยังไม่เกิดสมาธิยังไม่เป็นโสดาบันนะเขาเรียกเป็นชาวพุทธเทียมๆที่ยังเป็นยึดถือในสัตตทิฏฐิอยู่เนี่ย จำจัดได้เป็นชาวพุทธเทียม ข้อสำคัญคือ การมีสมาธิเนี่ยคือการเกิด องค์ประกอบองค์แรกของอริยมรรคถ้าใครศึกษาอริยมรรคมันจะรู้ว่าองค์ประกอบองค์แรกของอริยมรรคมีองค์8เนี่ย ขึ้นต้นโดยสมาธิคือต้องมีความเห็นที่ถูกต้องก่อน แล้วมันจะเกิด เพื่อมีความเห็นมีสมาธิขึ้นมาแล้วเนี่ย องค์ประกอบต่างๆของอริยมรรคทั้งหมดเนี่ย7องค์อ่ะจะเกิดถูกต้องตามมาหมด เนี่ยอริยมรรคนำมาใช้เราก็รู้แล้วว่าเป็นหลักการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ของจิตใจแต่ถ้าไม่มีสมาธิเนี่ยไม่มีความเห็นถูกต้องเนี่ยองค์ประกอบต่างๆของมรรคที่เหลือทั้งหมดจะผิดพลาดไปหมดทันที เข้าใจแล้วนะเอาสรุปเลยทีสรุป เดี๋ยวเวลาจะเลื่อนเลยเป็นนานคนจะเบื่อ สรุปว่าไอ้ความเห็นว่ามีตัวตนที่แท้จริงเนี่ย มันความเห็นว่ามีตัวตนที่สืบต่อไปเรื่อยไปเนี่ยหรือความเห็นว่า มีอัตตาจิตใจเราเป็นอัตตาที่สิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายเนี่ยจะมีจิตใจเป็นอัตตาที่เป็นตัวหรือตัวตนอมตะเนี่ย แล้วก็การกระทำใดๆก็มีผลแต่ต้องไปรับเอาในชาติหน้าเนี่ยทำดีไปรับ ขึ้นสวรรค์หรือว่า ทำชั่วตกนรกนั่น อย่างเงี้ย มันเป็นความเห็นผิดนะที่สุดโต่งไปในทาง มีตัวตนถาวรนะ แยกสรุปแล้วนะสรุปสั้นๆส่วนความเห็นว่าไม่มีตัวตนใดๆเลยเนี่ยเขาเรียกนิรัตตาเนี่ย หรืออุเฉททิฏฐิเนี่ย แล้วก็เห็นว่าการกระทำใดๆไม่มีผลเลยนะเนี่ยนี่ก็เป็นความเห็นผิดที่สุดโต่งไปในทางไม่มีตัวตนเลยนี่แยกให้ออกนะสรุปง่ายๆเนี่ย อีกอันนึงเห็นว่ามีตัวตนเต็มที่เลยตายไปก็ยังมีตัวตนอยู่เป็นอมตะชั่วนิรันดรอีกอันนึงกับเห็นตรงข้ามเลยคือไม่มีอะไรเลยว่างเปล่าเลย ฆ่าคนก็ไม่ผิดทำดีก็ไม่ได้มีอดีว่างเปล่าทั้งนั้นการกระทำใดๆก็ไม่มีผลเลยเนี่ยมันมีความเห็นสุดโต่งไปทางทั้งสองทาง ส่วนความเห็นที่ถูกต้องมันอยู่ตรงกลางนะ มันเป็นความเห็นที่ถูกต้องว่าเมื่อมีเหตุตัวตนมันก็มีแต่เหตุไม่มีตัวตนมันก็ไม่มี ไอ้สิ่งที่มีก็เป็นแค่ตัวตนชั่วคราวเนี่ยเขาเรียกอนัตตานั่นแหละ เป็นหัวใจของสัมมาทิฏฐิเลยแหละ การกระทำทั้งหลายมันก็มีผลนะ มีผลการกระทำนะไม่ใช่ไม่มีผลแต่มันมีผลเฉพาะในปัจจุบันที่พิสูจน์ได้นะเนี่ยแหละคือจัด เป็นความเห็นที่ถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิที่ไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งคือไม่สุดโต่งไปทางมีหรือไม่มี โดยฝ่ายเดียว เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทางสายกลางแหละ ทางสายกลางคือมันอยู่ตรงกลางๆ เนี่ยเป็นความเห็นที่ถูกต้องและเป็นหัวใจของ ปัญญา ของพุทธศาสนา เอาละ ก็คิดว่า คงจะเข้าใจกันบ้างก็ขอให้ช่วยกันศึกษานะขอให้ช่วยกันศึกษา แล้วก็ ช่วยกันเผยแพร่เรื่องความเห็นที่ถูกต้องเพราะเป็นหัวใจของพุทธศาสนาเลยทีเดียว เอาละก็ขอจบการบรรยายเรื่อง ความเห็นผิดความเห็นถูก เอาไว้แต่เพียงเท่านี้